พี่จะเป็นบ้านหมุนชอบเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะปวดศีรษะเนี่ยเป็นไมเกรนนะคะเป็นไมเกรน
อืมค่ะ
กลางคืนนอนเนี่ยเราก็นอนไม่ค่อยหลับนะตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะมีอาการเพลีย
มีอาการเหมือนมีเสียงดังในหูตลอดเวลาเสียงจี๊ดจี๊ดเหมือนเสียง ไฟมันช็อตนะฮะอยู่ในหูตลอดเวลาพอมันเสียงดังมากๆมันก็จี๊ดขึ้น ขึ้นหัวขึ้นสมองเนี่ยพอจี๊ดขึ้นสมองเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการ วูบ
ค่ะ
แล้วบ้านมันหมุน
บ้านเริ่มหมุนนะคะ
มาเริ่มหมุนแล้วครับเริ่มเวียนหัวนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
อาการคุณลุงนะคะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราไปแล้วดีขึ้นนะคะ คุณลุงเป็นไขมันในเลือดสูงนะคะ
จุกๆชายโครงซ้ายฝ้าแล้วก็เหมือนอะไรมาทับหน้าอกเนี่ยนะ
จุกๆค่ะ อ๋อแน่นหน้าอกใช่ไหมคะ
แล้วก็ แน่นหน้าอกแล้วก็
ค่ะ
ปวดหัว
อ๋อ
ปวดหัวแล้วก็ตาฝ้าฟาง
ค่ะอยู่กับผลิตภัณฑ์ KO นะคะผลิตภัณฑ์ดูแลหลอดเลือดแล้วก็ดูแลระบบเลือดนะคะวันนี้ค่ะเราเดินทางมาถึงบ้านพี่เจี๊ยบแล้วนะคะก็เราก็จะพูดคุยกับพี่เจี๊ยบนะคะที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะแล้วพี่เจี๊ยบจะเล่าให้เราฟังนะคะว่าหลังจากที่ทาน KO ไปค่ะอาการดีขึ้นอย่างไรนะคะเดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบเล่าให้เราฟังนะคะค่ะพี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณอ้อค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะพี่เจี๊ยบมีปัญหาสุขภาพแล้วก็มีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ๋อปัญหาสุขภาพมีเยอะค่ะ
ค่ะ
พี่จะเป็นบ้านหมุนชอบเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะปวดศีรษะเนี่ยเป็นไมเกรนนะคะเป็นไมเกรน
อืมค่ะ
กลางคืนนอนเนี่ยเราก็นอนไม่ค่อยหลับนะตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะมีอาการเพลีย มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคือบอกได้เลยว่าพอลงจากรถเนี่ย เรารู้ว่าเราเดินนะตรงนะแต่ทำไมเราถึงองศาเนี่ยมันเอียงไปเนาะเอียงไปเนี่ยประมาณเกือบ45องศามันก็เลยมีความรู้สึกว่าชีวิตเราไม่ปลอดภัยแล้วนั่นมันคืออาการของ
อืมค่ะ
คือไปหาหมอนะก็คือน้ำในหูเราไม่เท่ากันนะการเดินการทรงตัวของเราเนี่ยการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยจะลำบากมากนะคะส่วนที่เป็นมากเลยนี่ก็คือว่า
อ๋อค่ะ เป็นแบบพีกสุดเลย
พีคสุดเลยบอกได้เลยว่าเที่ยงคืนส่งโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยปวดศีรษะนะมันจะระเบิดเลยนะปวดเบ้าตาปวดท้ายทอยเสร็จตอนกลางคืนนอนเนี่ยเราก็ไม่ว่าเราจะอัดยาแก้ปวดอะไรไปเนี่ยมันก็ไม่หาย
ค่ะ
ไปถึงเนี่ยคุณหมอก็รีบดำเนินการห้องฉุกเฉินเลยคือต้องฉีดยานะคะฉีดยาแล้วนอนพักอยู่สักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอาการนั้นมันก็ดีขึ้นก็กลับบ้านได้แต่เนี้ยถามว่าชีวิตเราจะเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดมันไม่ได้นะคะค่ะซึ่งพี่เป็นแบบนี้หลายรอบที่เข้าโรงพยาบาลแบบนี้
อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแล้วก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาพบกับผลิตภัณฑ์ KO
พี่เจี๊ยบมาพบกับผลิตภัณฑ์ KO นะคะก็เป็นอะไรที่โชคดีมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทาน KO เข้าไปนะทานต่อเนื่องค่ะกล่องนี้นะคะ
อืมกล่องนี้นะคะ ค่ะ
ก็ทานหลังอาหารเช้านะ1เม็ดนะคะแล้วก็ทานก่อนนอน1เม็ดนะคะทานเป็นประจำเรื่อยๆมานะคะอาการที่ว่าเนี่ยที่เป็นเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยนะหายไป
ค่ะ หาย
ไม่กลับมาเป็นอีกใช้ชีวิตปกติเพราะก่อนหน้านี้ไม่กล้าขับรถด้วย
อ
ไปไหนคืนเดียวก็ไม่กล้าเพราะว่าเราองศาเดินไม่ตรงแล้วนะ
ม ค่ะเดินแบบโคลงเคลงเลย
ใช่โคลงเคลงมากแล้วก็โอกาสที่เราจะวูบเนี่ยมันมีเยอะตอนนี้ถามได้เลยว่า
อืมๆค่ะ
บอกได้เลยว่าอาการแบบนั้นที่เล่ามาเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ
ไม่มีแล้ว
ใช้ชีวิตปกติสบายมากเลย
อืมว้าวมาก
ขับรถไปไหนมาไหนสะดวกเดินไปไหนได้คนเดียวไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าอาการหายหมดอยากจะบอกให้ทุกท่านนะคะรีบดูแลสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็ทาน
ค่ะ
KO ได้เลยนะคะอย่างที่พี่เจี๊ยบทานรับรองว่า อาการของคุณดีขึ้นแล้วก็อาการที่เป็นอยู่จะหายหมดไปแน่นอนใช้ชีวิตประจำวันได้เลย
วันนี้นะคะทุกท่านค่ะก็ได้ยินจากปากพี่เจี๊ยบแล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์ KO สามารถดูแลอาการที่พี่เจี๊ยบเป็นอยู่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปวดหัวไมเกรนนะคะเวียนหัวบ้านหมุนหรือว่าเป็นอาการน้ำในหูไม่เท่ากันหรือมีการมึนหัวมึนงงเดินโคลงเคลงนะคะวันนี้ทาน KO ดูแลฟื้นฟูอาการของท่านได้เลยนะคะรับรองค่ะผลิตภัณฑ์ของเราสกัดจากธรรมชาติ 100% นะคะมีโรคประจำตัวก็สามารถทานได้ไม่ต้องกังวลค่ะวันนี้ทุกท่านที่มีปัญหาสุขภาพแบบนี้นะคะอยากให้รีบตัดสินใจสั่งทานได้เลยนะคะไม่ต้องลังเลค่ะโทรสั่งซื้อได้เลยเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ ค่ะวันนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ KO ดูแลระบบเลือดนะคะวันนี้ค่ะเรามาแถวรามคำแหงกรุงเทพของเรานี่เองนะคะแล้วเราก็มาพบกับคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ KO ไปค่ะวันนี้นะคะคุณพี่แซมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ยินได้ฟังกันนะคะว่าหลังจากทาน KO ไปแล้วค่ะพี่แซมมีอาการดีขึ้นอย่างไรแต่ก่อนอื่นเลยนะคะจะให้พี่แซม เล่าให้ฟังว่ามีปัญหาสุขภาพอย่างไรก่อนทาน KO นะคะเดี๋ยวให้พี่แซมเล่าค่ะ
ครับ ครับผม เมื่อก่อนเนี่ย ผมมีอาการเหมือนมีเสียง
ค่ะ
เสียงดังในหูตลอดเวลาเสียงจี๊ดจี๊ดเหมือนเสียง ไฟมันช็อตนะฮะอยู่ในหูตลอดเวลาพอมันเสียงดังมากๆมันก็จี๊ดขึ้น ขึ้นหัวขึ้นสมองเนี่ยพอจี๊ดขึ้นสมองเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการนะวูบ
ค่ะ
และบ้านมันหมุน
บ้านเริ่มหมุนนะคะ
มาเริ่มหมุนแล้วครับ
<laughs> ค่ะ
เริ่มเริ่มเวียนหัวนะเริ่มพอเริ่มเวียนหัวแล้วนี่แบบ
ค่ะ
โหก็ ไม่ไหวแล้วก็ไปหาหมออีกทีหนึ่งทีนี้ไปตรวจหมอก็บอกว่า
ค่ะ
มีไขมันในเลือดสูง หมอก็ให้ยามาทาน ทานอีกมันก็ไม่หายก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดี
แต่ปัจจุบันนี้ก็อาการเหล่านี้มันก็ไม่เป็นแล้วนะเพราะว่า
นะคะ
มาเจอ KO เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องของ
ค่ะ
บ้านหมุน
ค่ะ
น้ำในหูไม่เท่ากันอะไรที่เขาบอกมานะครับแล้วก็ดีท็อกเลือดของเราด้วยแล้วก็
ค่ะ
พวกไขมันในเลือดโอ้แบบคือเหมือน มันตรงกับอาการที่เราเป็นอ่ะก็เลย
ค่ะ ดูแลอาการตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะใน
ใช่ก็เลย
ค่ะ
ลองสั่งมาทานดูก็คือตอนแรกก็ลองกล่องหนึ่งก่อน
ค่ะ ค่ะทานยังไงคะพี่ทานยังไง
ทาน อ่า ตอนสั่งมาทานนี่ก็คือผมทานเช้า2เย็น2หลังอาหาร
หลังอาหารเลยนะคะ
ครับกล่องหนึ่งเนี่ยผมทานอยู่ได้อาทิตย์
เช้า2 เม็ดหลังอาหารแล้วก็เย็น2เม็ดหลังอาหาร
เย็น2 เม็ดหลังอาหารครับกล่องหนึ่งผม
ค่ะ เพื่ออยากจะให้มันแบบเห็นผลเร็ว
คืออยากให้เห็นผลเร็วเพราะว่าคนขายบอกว่าถ้าพี่อยากเห็นผลเร็วนะให้ทานตามที่แนะนำก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เช้า2เม็ดเย็น2เม็ดหลังอาหารผมก็ทานตามที่เขาแนะนำ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นประมาณสักระยะเวลาเท่าไหร่คะที่พี่รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
ก็กล่องแรกนะฮะที่ทานไปเนี่ยก็ยังไม่หมดกล่องดีครับก็ประมาณ5-6วันมันก็เริ่มรู้สึกดีขึ้น
อืม ค่ะ จากเดี๋ยวย้อนถามไปนิดนึงว่าจากอาการที่พี่เป็นเนาะมีอะไรบ้างที่พี่ดีขึ้นนะคะก็จากเวียนหัวหรือบ้านหมุนอย่างเงี้ยค่ะดีขึ้นยังไงอะค่ะ
ก็หลังจากเริ่มทานนะคือกล่องแรก
ค่ะ
ที่ทานไปเนี่ยก็คืออาการที่บอกว่า
สัปดาห์แรกเนาะพี่เรา
ครับ
ดีขึ้นแล้วแบบ
ดีขึ้นครับก็คืออาการที่บอกว่า
เริ่ม
เวียนหัวบ่อยบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไอ้เสียงจี๊ดมันก็เริ่มน้อยลงก็คือก่อนหืน้านี้มันจะเป็นตลอดเวลาเสียง
อืม ค่ะ อ ม เสียงในหูเนาะ
มันก็เสียงจี๊ดในหูตลอดเวลาบางครั้งที่บอกว่ามันจี๊ดเยอะๆเนี่ยมันจะปี๊ดขึ้นสมองอะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนจะแล้วก็ทำให้แบบเหมือนมันจะวูบอะครับ
ค่ะ
มันก็คือทานแรกๆเริ่มลดลงแต่ตอนปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
ไม่เป็นละ
ตอนนี้อาการ
อาการที่เสียงดังในหูนี่ไม่เป็นแล้วเสียงจี๊ดๆอะไรนี่ไม่มีแล้วอาการบ้านหมุนก็ไม่มีแล้ว
ไม่ อื ม ค่ะค่ะ
หายไปละ
ตอนนี้หาย
ครับหาย
เกือบทุกอาการเลยใช่ไหมคะ
ก็คือหายไป มันไม่เป็นอีกอ่ะก็คือไอ้เสียงที่จี๊ดที่เคยเป็นก็ไม่เป็นแล้วตอนนี้ไอ้เสียงที่
ค่ะ
อาการที่บ้านหมุนเนี่ยก็ไม่มีแล้วฮะก็คือรู้สึกว่าอาการดีขึ้นเยอะนะฮะก็คือตอนนี้ใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะแนะนำว่าท่านไหนที่มีอาการเหมือนผมนะไม่ว่าบ้านหมุนเวียนศีรษะหรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันมีเสียงดังจี๊ดจี๊ดในหูเหมือนผมเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าแนะนำทานนะครับว่าอาการเหล่านี้ จะดีขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ ลองดูนะครับถ้าท่านไหนเป็นอยู่ครับก็เพื่อสุขภาพของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะพี่แซมก็มาสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านนะคะว่าถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของระบบหลอดเลือดนะคะไม่ว่าเราจะเป็นในเรื่องของไขมันสูงนะคะบ้านหมุนมีเสียงน้ำในหูนะคะหรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะมีอาการวูบบ่อยหรือว่าเวียนหัวนะคะเดินโคลงเคลงหรือว่าเราจะมีอาการที่ปวดหัวบ่อยนะคะสามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์ KO ดูแลสุขภาพได้เลยนะคะตัวนี้นะคะค่ะทุกท่านที่ต้องการที่จะสั่งซื้อนะคะโทรได้เลยนะคะที่เบอร์โทรที่โชว์อยู่นี้นะคะ
ติดตามอาการคุณลุงนะคะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราไปแล้วดีขึ้นนะคะ คุณลุงเป็นไขมันในเลือดสูงนะคะ ตอนนี้เปิ้ลก็อยู่กับคุณลุงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวคุณลุงแนะนำชื่อนิดนึงชื่ออะไรคะ
ชื่อสุพัฒน์ ศรีประดิษฐ์ครับ
คุณลุงอายุเท่าไหร่คะ
อายุ70ครับ
แล้วคุณลุงอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
อยู่ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีครับ
คุณลุงมีอาการอย่างไรบ้างคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราอะค่ะ
มีไขมันในเลือด
ค่ะ
ความดันแล้วก็กรดไหลย้อน
ค่ะ
แล้วก็ ไอ้ จุก
จุกๆค่ะ
ชายโครงซ้ายฝ้าแล้วก็เหมือนอะไรมาทับหน้าอกเนี่ยนะ
อ๋อแน่นหน้าอกใช่ไหมคะ
แล้วก็ แน่นหน้าอกแล้วก็
ค่ะ
ปวดหัว
อ๋อ
แล้วก็ตาฝ้าฟางตาฝ้า
อาค่ะ
ฟาง
นี่ก็คืออาการที่คุณลุงเป็นก่อนทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราเนาะแล้วคุณลุงนะคะเจอผลิตภัณฑ์ KO ที่ไหนคะลุง
ดูนิทานธรรมะ
อา
ทาง YouTube
ค่ะ
ของหลวงพ่อจรัญ
อา แล้วก็เจอโฆษณา
แล้วเจอโฆษณาก็เลยดูไปเรื่อยๆก็เลย
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าดีก็เลย สั่งมา2 กล่อง
ค่ะ
ก็กินลองกินดูสักเดือน
แล้วคุณลุงทานวันละกี่เม็ดคะถึงมีอาการดีขึ้นคะลุง
วันละ2 เม็ด
ทานยังไงคะ
หลังอาหารเช้าเย็น
อา
ครั้งละเม็ด
ครั้งละเม็ดใช่ไหมคะค่ะแล้วพอทานเข้าไปแล้วนะคะตื่นเช้าขึ้นมามีอาการดีขึ้นยังไงคะลุง
โล่ง
อา
เดินโล่งเบาตัว
ค่ะ
ตื่นเช้ามาตาในตาก็มีขี้ตาออกมาแบบขับขี้ตาออกมา
อ๋อ ค่ะแล้วอาการปวดหัวล่ะคะ
ปวดหัวก็เบาขึ้น
อ๋อแล้วที่มีอาการแน่นหน้าอกล่ะคะลุ
แน่นหน้าอกมันก็เบาลงไปเรื่อยๆ
ค่ะคุณลุงประทับใจผลิตภัณฑ์ KO ไหมคะ
ประทับใจครับ
แล้วคุณลุงนะคะจะทานผลิตภัณฑ์ KO ต่อเนื่องไหมคะ
ทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
คุณลุงถ้ามีคะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มเลยเต็ม 10 เลย
ให้เต็มเลยเนาะค่ะท่านใดที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะมีอาการเหมือนคุณลุงสุพัฒน์นะคะไขมันในเลือดสูงนะคะเส้นเลือดตีบมีอาการปวดหัวนะคะมึนงงนะคะมีอาการหูอื้อนะคะเวลาเดินก็โซเซนะคะอาการเหล่านี้เนาะเป็นอาการไขมันในเลือดนะคะสามารถที่จะสั่งผลิตภัณฑ์ KO ของเราไปทานได้เนาะลุงเนาะ
ครับ
สกัดจากธรรมชาตินะคะปลอดภัยนะคะมีอย.รับรองถูกต้องแล้วก็มีโรคประจำตัวทานได้ไหมคะลุง
ทานได้ครับ
ด้วยสารสกัดเข้มข้นนะคะท่านใดที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะสนใจสอบถามปรึกษาสั่งซื้อนะคะสามารถทักเข้ามาใน inbox นะคะหรือว่าโทรเข้ามานะคะตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะคะเปิ้ลยินดีให้คำแนะนำทุกท่านเลยค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลกับคุณลุงสุพัฒน์นะคะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะติดตามคลิปถัดไปหรือวิดีโอถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ